สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจนนี่-ยิวเซอร์ไพรส์อวดลุคใหม่ถ่ายแบบก่อนคลอดลูกรับเทศกาลวาเลนไทน์ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นประเด็นดราม่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเมื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังเลิกรากับอดีตคนรักดีกรีอดีตนักมวยอย่างเนเงินเจตรินศรีสางเพียงไม่นานก็ได้ประกาศไม่โสดขึ้นสถานะกับยิวฉัตรมงคลแฟนหนุ่มคนใหม่ซึ่งในเวลาต่อมานั้นชาวเน็ตก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถล่มว่าไม่เหมาะสมที่เริ่มต้นใหม่ได้เร็วเกินไปและจากพระเอก เอ็ม วี ในวันนั้นสู่แฟนกันในวันนี้แต่แล้วเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นยิวฉัตรมงคลก็ลบคำสบประมาทด้วยการมีทายาทตัวน้อยและแต่งงานด้วยกันอย่างยิ่งใหญ่ต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาอบอุ่นหัวใจเมื่อเจนนี่-ยิวนั้นได้เซอร์ไพรส์อวดลุคใหม่ถ่ายแบบก่อนคลอดลูกรับเทศกาลวาเลนไทน์โดยงานนี้เจนนี่ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าวันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวัน at sign มุชินยิวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ